ลูกน้อยนะคะ มีกระเพาะอาหารขนาดเท่าไหร่ มีนมให้ลูกกินนิดเดียว น้ำนมจะพอไหม วันนี้นะคะ ครูอุ่นจะมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Napat Family นะคะ บ้านแห่งความรู้สำหรับครอบครัวค่ะ ทุกคนคงจะเคยสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าลูกเราอ่ะ คือกินนมเท่านี้แล้วจะพอไหมใช่ไหมคะ ครูอุ่นจะเล่าให้ฟังนะคะว่า รู้ไหมคะว่าเด็กๆอ่ะกระเพาะอาหารนะคะไม่ได้ใหญ่มากนะ เอาเริ่มต้นตั้งแต่ที่แรกเลยนะคะ ตอนที่เด็กๆนะคะเกิดมานะคะ วันแรกหลังคลอดนะคะ วันแรกหลังคลอดอ่ะ ลูกจะมีกระเพาะอาหารเท่ากับลูกแก้ว ลูกเล็กๆ ทุกคนเคยเห็นลูกแก้วที่เป็นแบบเล็กๆไหมคะ ลูกแก้วเล็กๆอะค่ะ อันนั้นนะคะ คือกระเพาะอาหารของลูกอะเท่ากับเท่านั้นเลย แล้วทีเนี้ยมันก็เลยตรงกับตอนที่ หลังคลอดใช่ไหมคะ บางทีอะเราน้ำนมยังไม่มา แล้วมันจะมีน้ำนมเฉพาะน้ำนมสีเหลืองอะค่ะ มานิดหน่อยเองอะไรอย่างเงี้ย บางทีมาแค่หยด 2-3 หยดอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วแบบเนี้ยมันจะพอกินไหม เราอาจจะสงสัยใช่ไหมคะ แม่บางคนพอคิดไปว่า เฮ้ย น้ำนมเราแบบนี้มันไม่มา น้ำนมไม่มาแน่ๆ เราไม่มีนมให้ลูกกิน คิดไปแบบนั้นอีกนะคะ อันที่จริงแล้วอ่ะคือลูกวันแรกหลังคลอดนะคะ ลูกจะมี กระเพาะอาหารเล็กเท่าลูกแก้ว แล้วทีเนี้ยบวกกับน้ำนมของเราที่เป็นน้ำนมสีเหลืองใช่ไหมคะ น้ำนมสีเหลืองนี่ดีนะ เพราะว่ามีภูมิคุ้มกันเยอะมาก เป็นน้ำนมส่วนที่สำคัญที่สุดที่มันจะมีเฉพาะแค่ 3 วันแรกเท่านั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นจะไม่มี เพราะฉะนั้นสำคัญมาก ไม่ว่าจะมาสักหยดเดียว 2 หยดหรือ 3 หยดอะไรก็ตาม เราจะต้องเอาไปให้ลูกทานนะคะทีนี้มันจะมีอยู่ว่าถ้าน้ำนมมานิดเดียวเล็กนิดเดียว แล้วเราจะเก็บยังไงให้ลูกทานล่ะคะ ครูองุ่นใช่ไหมคะ คือถ้าน้ำนมเรามาน้อยนะคะ ให้เราใช้ไซลิงนะคะ ใช้ไซลิงอะค่ะ เราอาจจะแบบซื้อหรือขอพยาบาล ถ้าเราอยู่โรงพยาบาลเนาะ ให้เราขอพยาบาลนะคะ ขอได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะ สามารถขอได้นะคะ เราขอได้เลยสิ่งนี้นะคะ เราอาจจะขอพยาบาลมา คือเราบีบน้ำนมออกมาหรือน้ำนมไหลออกมานิดนึงคือเราใช้ไซลิงเนี่ยค่ะ ดูดน้ำนมนั้นมาเลย ไม่ว่าจะ1 ซีซี 2 ซีซี หรือ 3 ซีซี นั่นแหละค่ะ คือสำคัญที่สุดลูกกินได้แล้วก็อิ่มด้วยนะคะ เพราะว่ากระเพาะอาหารลูกเท่ากับลูกแก้วเม็ดเล็กๆอะค่ะ เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้หลังจากที่ลูกคลอดประมาณเข้าสู่วันที่3นะคะ วันที่3อะกระเพาะอาหารของลูกอะจะเริ่มโตขึ้นหน่อยค่ะ จะเท่ากับลูกปิงปองทุกคนให้คิดถึงภาพลูกปิงปองนะคะ ลูกปิงปองที่เราตีที่มีกระดานตีลูกปิงปองอะไรประมาณนั้นแหละเท่านั้นแหละ นั่นแหละค่ะ ก็คือกระเพาะของลูกเท่ากับเท่านั้น ทีนี้เราก็คงจะคิดว่า เอ๊ะ แล้วลูกเราต้องกินเยอะไหม ก็ไม่เยอะอีกค่ะ เพราะว่าขนาดกระเพาะอาหารเท่ากับลูกปิงปองเท่านั้นเอง นะคะเพราะฉะนั้นคือยิ่งถ้าลูกทานนมแม่นมแม่จะเป็นอะไรที่แบบดีมากๆคุณสมบัติคือทั้งมีโภชนาการ200กว่าชนิดใช่ไหมคะทั้งย่อยง่ายนะคะแล้วก็ทั้งช่วยในเรื่องของการขับถ่ายระบายดีด้วยเพราะฉะนั้นลูกกินเข้าไปนะคะแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะมันย่อยหมดนะคะพอมันย่อยหมดสักพักลูกจะหิวอีกก็เลยกลายเป็นว่าเด็กในช่วงเดือนแรกอะค่ะเด็กก็จะหิวบ่อยมากเลยกินปุ๊บนึงประมาณสักบางทีชั่วโมงนึงหิวอีกละกินอีกละกินทุกชั่วโมงเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะนะคะคือในเด็กที่แรกเกิดนะคะมีกิจกรรม2อย่างเท่านั้นนะคะคือนอนแล้วก็กินนอนแล้วก็กินนะคะเพราะว่าเด็กๆนะคะก็คือยังแบบว่ากระเพาะก็เล็กก็เลยต้องกินบ่อยนะคะส่วนเรื่องนอนก็คือเขาก็แบบยังชินเหมือนอยู่ในท้องแม่นะคะว่าตอนอยู่ในท้องแม่ก็จะนอนตลอดใช่ไหมคะนานๆทีตื่นทีตื่นเล่นแป๊บเดียวยันท้องแม่แป๊บเดียวนอนอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะนอนบ่อยเขาก็จะมีแต่กินกับนอนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ดูแลส่งเสริมลูกใน2อย่างนี้นะคะ ทีนี้พอ ตอนนี้3วันแล้วใช่ไหมเท่ากับลูกปิงปองนะคะแล้วทีนี้พอ1เดือนนะคะ1เดือนกระเพาะลูกจะโตขึ้นมาอีกนิดนึงถ้ากระเพาะลูกโตขึ้นมานั้นหมายความว่าความจุของนมก็จะมากขึ้นใช่ไหมคะสามารถกินนมได้เยอะขึ้นเนาะนะคะประมาณเดือนหนึ่งอ่ะลูกจะมี คือเป็นกระเพาะอาหารอาจจะประมาณเท่ากับไข่ไก่นะคะมีการเทียบนะคะคือประมาณเท่ากับไข่ไก่นะแต่ไม่ใช่ไข่ไก่เบอร์ซะใหญ่เลยนะคะอันนั้นไม่ใช่นะคะคือไข่ไก่ขนาดมาตรฐานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใหญ่ระดับหนึ่งใหญ่กว่าลูกปิงปองแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะลูกก็ยังต้องกินบ่อยอยู่นะคะแต่ลูก1เดือนก็สามารถที่จะกินประมาณสัก2ออนนะคะบางคนอาจจะมากกว่านั้นก็คืออาจจะประมาณสัก 3-4 ออนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คงจะคือส่วนมากก็จะกินได้ประมาณ 2-3 ออนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจจะกินบ่อยหน่อยทุก2ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยนะคะห่างขึ้นจากที่แรกที่แรกก็กินทุกชั่วโมงใช่ไหมคะแล้วทีนี้ก็จะห่างขึ้นเป็น2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงนะคะถ้าเด็กคนไหนที่กินได้เยอะหน่อยต่อครั้งนะคะอาจจะกินได้ประมาณสักหลายออนเลยอะประมาณ 3-4 ออนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะสามารถอยู่ได้ประมาณ3ชั่วโมงเลยก็ได้นะคะแต่สำหรับลูกครูงนก็คือจะประมาณ2ชั่วโมงอะค่ะเขาก็จะหิวแล้ว2ชั่วโมงก็จะหิวนะคะในช่วงขวบปีแรกแล้วถ้าตอนนี้ใครเจอปัญหาแบบครูงนว่าลูกหิวแล้วก็กินบ่อยจังเลยแล้วเราก็เหนื่อยไม่ได้พักผ่อนเลยแบบนี้ให้รู้ไว้ว่านะคะอันนั้นเป็นเรื่องปกตินะคะของคุณแม่ที่น้องก็ยังเล็กอยู่เนาะถ้าน้องยังไม่ได้เกิน6เดือนอะไรเงี้ยหนักแน่ๆค่ะเราก็คงจะเหนื่อยถ้าลูกหิวก็อาจจะต้องให้ลูกกินนะคะคุณแม่อาจจะต้องหาคนช่วยเลี้ยงเนาะหรือไม่งั้นก็อาจจะแบบว่าปั๊มนมใส่ตู้เย็นไว้แล้วพอเวลาเรานอนพักผ่อนแล้วก็บอกให้คนที่ช่วยเลี้ยงอ่ะคือ คุณพ่ออาจจะเป็นคุณพ่อคุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือให้เรานอนไม่ต้องปลุกเรา แล้วก็เอาถ้าน้องหิวจริงๆก็คือเอานมในตู้เย็นมาช่วยป้อนน้องอะไรแบบเนี้ยเพื่อช่วยเหลือกันไปนะคะ ช่วยพยุงกันไป ถ้าเราเหนื่อยไม่ไหวนะคะ เพราะว่าการเลี้ยงลูกเล็กเนี่ยเหนื่อยจริงๆค่ะ ครูก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ถ้าหลังจากลูก 1 เดือนไปแล้วก็คงอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วกระเพาะลูกจะเท่าไหร่ อันนี้ก็ค่อนข้างจะเข้าสู่ปกติแล้วค่ะ ก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะสามารถกินได้ทีละ 5 ออนอะไรเงี้ย อยู่ได้ยาวแบบ 3 ชั่วโมงขึ้นไปเลยคล้ายๆกับผู้ใหญ่แล้วทีเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เวลาทำรอบนมให้ลูกเราก็ลองคูณดูว่า 24 ชั่วโมงอะนะคะ ถ้ากินนมทุก 3 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงเนี่ยจะกินกี่ครั้งก็ 24 ตั้งใช่ไหมคะ แล้วก็หาร 3 ดูว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ แล้วนี้ก็จะเป็นจำนวนครั้งที่ลูกกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็เข้าใกล้แบบคือจะเป็นเหมือนแบบเริ่มสบายแล้วอะค่ะพ่อแม่เริ่มจะห่างขึ้นหน่อยแล้ว ถ้าลูกกินนมห่างหน่อยแล้วก็สะดวกขึ้นใช่ไหมคะ เราจะไปซื้อของกับข้าวที่ตลาดหรืออะไรเงี้ยก็ง่ายขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครูหมุนก็เลยอยากจะมาแชร์ในส่วนนี้เผื่อคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ยังติดปัญหาตรงนี้อยู่รู้สึกสงสัยจังเลยว่าลูกกินได้เท่าไหร่นะคะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าหากชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์จะได้เป็นกำลังใจให้ครูหมุนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากครูหมุนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
Welcome to enjoy our video and click the subscribe so you don't miss your episodes. Bye bye.